ตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจเมื่อผู้เศร้าเฮาสีเขาเรือนหอ เครื่องไฟในงานมันดัง
Olá นี่แหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับ เป็นไวรัลแล้วนะครับ จากคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆของแดนเซอร์ของลำไยแล้วก็ตัวลำไยไหทองคำเองนะครับทำให้โด่งดังไปทั่วโลกเลยครับใน TikTok นะ เป็นคลิปที่ชาวบราซิลชื่นชอบมากๆนะครับ รวมไปถึงชาวต่างชาติด้วย แต่โดยเฉพาะจะเห็นแต่คอมเมนต์ของชาวบราซิลนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชอบลำไยมากๆ เพราะว่าลำไยนั้นมีท่าเต้นนะครับ รวมไปถึงแดนเซอร์ด้วย ที่ไปคล้ายกับนักร้องชื่อดังของบราซิลครับ อย่าง Joelma จนชาวบราซิลนะครับถึงต้องคอมเมนต์กันกระหน่ำขอให้ลำไยนั้นมาเล่นคอนเสิร์ตที่บราซิลด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now สำหรับ อี พี นี้นะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นไวรัลสุดๆครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับชาวอีสานแล้วก็ประเทศไทยของเรา เพราะว่ามีชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะชาวบราซิลครับ ชื่นชอบผลงานของลำไยไหทองคำนะครับ ทั้งบทเพลงแล้วก็ท่าเต้น ที่เป็นไวรัลใน TikTok ครับ และก่อนจะไปรับฟังคอมเมนต์ของชาวบราซิลนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันก่อน เผื่อใครหลายๆท่านนะครับ ยังไม่ได้รู้ข่าวนี้ และในล่าสุดนะครับ ลำไยไหทองคำก็ออกมาอัดคลิปขอบคุณ หลังจากตัวเองนั้นดังไกลไปถึงแดนละตินนะครับ ซึ่งชาวบราซิลนั้นก็แห่คอมเมนต์ วอนให้มาจัดคอนเสิร์ตที่บราซิลด้วย หลังจากที่กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์นะครับ จนดังไกลไปถึงบราซิลเลย สำหรับนักร้องสาว ลำไยไหทองคำ และมิ้นท์ธนาพรมังกรแก้วนะครับ แดนเซอร์ในวง กลายเป็นกระแสไวรัล จนคนบราซิลนั้นเต้นกันแทบทั้งประเทศ โดย World Forum ข่าวสารต่างประเทศนะครับ รายงานข่าวเมื่อเร็วๆนี้ ว่าทางแฟนเพจ เอ็ม วี ของบราซิล ได้ลงคลิปลำไยไหทองคำและแดนเซอร์ จนเกิดเป็นไวรัล มีชาวบราซิลเข้ามารับชมจำนวนกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครั้งเพียงไม่กี่วัน ส่วนใหญ่นะครับก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าชอบเสียงร้องของลำไยไหทองคำนะครับ ที่ฟังดูแล้วคล้ายกับภาษาโปรตุเกส ถึงจะแปลไม่ออก แต่ดูแล้วก็สนุกมากๆ อีกทั้งแดนเซอร์มิ้นท์นะครับ ก็ได้รับคำชมท่าเต้น twerk ที่ทำได้อย่างสุด strong ดูเพลินและสนุกสนานไปตามๆกัน โด่งดังไปจนถึงขั้นแฟนๆบราซิลนะครับ ทำซับไตเติลแปลเพลงที่ลำไยร้องอีกด้วย หลังจากที่ไวรัลนี้นะครับเกิดขึ้นนั้น ชาวเน็ตไทยครับก็เข้ามาชื่นชมลำไย และทีมงานเป็นจำนวนมากนะครับ ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และตัวของลำไยเองด้วย พร้อมกับระบุว่าลำไยนั้นคือหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย และแนะนำให้รัฐบาล โดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรม หรือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ช่วยผลักดันให้ลำไย จัดรถโชว์เพื่อตีตลาดในแถบละตินอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีคนวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ลำไยนั้นกลายเป็นไวรัลในแถบละตินนั้น เพราะเพลงที่สนุกสนานและท่าเต้นที่ถูกใจ อีกทั้งแนวเพลงของบราซิลนั้น ก็จะคล้ายๆกับไทย จึงไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่เพลงของลำไยนั้นจะโด่งดัง รวมไปถึงลำไยนะครับ ก็มีลักษณะท่าทางในการเต้นและทำนองเพลง ไปคล้ายกับนักร้องชื่อดังของบราซิลนะครับ อย่าง Joelma ก็ยิ่งทำให้ชาวบราซิลครับชื่นชอบมากยิ่งขึ้น แถมยังบอกนะครับว่าอยากให้มาแสดงคอนเสิร์ตกับนักร้องชื่อดังอย่าง Joelma ด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่ท่าเต้นและเพลงของลำไยนั้น กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก เธอก็ได้อัดคลิปขอบคุณแฟนๆชาวบราซิลด้วย โดยพูดเป็นภาษาไทยนะครับ และใช้โปรแกรมแปลภาษาเพื่อขอบคุณชาวบราซิลที่ติดตามและชื่นชอบเพลงของเธอด้วย หลังจากโพสต์คลิปไปไม่นานนะครับ ก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นชาวบราซิลนะครับ ที่เม้นเป็นภาษาไทยกันเต็มเลยครับ ขอให้เธอนั้นมาแสดงคอนเสิร์ตที่ประเทศของพวกเขาด้วย เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์จากคลิปที่เป็นไวรัลของแดนเซอร์ของลำไยแล้วก็ตัวลำไยเอง รวมถึงคอมเมนต์ที่ลำไยออกมาขอบคุณแฟนๆชาวบราซิลด้วยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกครับกล่าวว่า ได้โปรดเต้นเพลงบราซิเลียนของ Joelma หน่อยสิ ฉันรักคุณจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมานะครับ ออกคอนเสิร์ตอยู่ที่บราซิลวันไหนได้บ้าง คอมเมนต์ถัดมาครับ ต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตที่บราซิลแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอนเสิร์ตที่บราซิลน่าจะยากหน่อย เพราะว่าตอนนี้ต้องทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศไทยเยอะมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บราซิลรักคุณมาก อยากให้คุณเต้นเพลงของ Joelma คอมเมนต์ถัดมานะครับ สวยจริงๆ ขอบคุณเธอที่ชอบบราซิล และพวกเราก็ชอบเธอเช่นกัน มุมมองต่อมานะครับ มาที่บราซิลแล้วคุณจะรักเรา มุมมองต่อมาครับ อย่าลืมเม็กซิโกด้วยนะ พวกเราก็ชอบคุณ มุมมองต่อมาครับ ได้โปรดมาที่บราซิลด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับ บราซิลทุกคนรักคุณ คุณมีชื่อเสียงมากๆที่นี่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กล่าวว่า เราดีใจมากที่คุณพูดถึงเรา คุณสวยและเก่งมาก รักจากบราซิล มุมมองต่อมานะครับ ท่านนี้ก็กล่าวว่า ขอบคุณสำหรับความรักที่เธอมีให้กับเรา และเราก็มีให้กับเธอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กล่าวว่า ฉันคิดว่าเธอน่าจะเป็นลูกสาวของ Joelma คล้ายกันมากๆ แล้วเธอก็โด่งดังมากที่นี่ มุมมองต่อมานะครับ เธอทำให้เราอดดูไม่ได้เลย เรารักเธอ Joelma เมืองไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ Joelma ไต้หวันมีจริงๆ มีชาวบราซิลนะครับที่คิดว่าลำไยนั้นเป็นชาวไต้หวัน แต่ก็มีชาวบราซิลหลายคนครับเข้ามาแสดงความคิดเห็น บอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนไทยนะ และอีกคอมเมนต์นะครับบอกว่า เขาคือนักร้องจากประเทศไทยไม่ใช่ไต้หวัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ในที่สุดฉันก็ได้เห็น Joelma เมืองไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันยากจะเข้าใจกับสิ่งที่เธอร้องเพลงจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าเป็นไปได้จริงๆ ฉันอยากจะให้ชาวบราซิล แปลภาษาไทยเป็นภาษาละตินด้วย เธอร้องเพราะแต่ฉันฟังไม่ออก คอมเมนต์ต่อมานะครับ การออกแบบท่าเต้นของเธอทำให้ฉันใจแทบสลาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ให้ตายเถอะ ประเทศไทยก็เหมือนกับบราซิลมาก ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นแบบเชิงหมายถึงทั้งเสียงเพลงแล้วก็ท่าเต้นนะครับ เพราะว่ามีความสนุกที่คล้ายๆกันนะครับ โดยเฉพาะในท่วงทำนองของดนตรี คอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่า ฉันไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอร้อง แต่แน่นอนว่ามันเป็นเพลงที่สนุกมากๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันคือเพลงที่จริงใจ เห็นได้จากท่วงท่าทำนอง ว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก มุมมองต่อมานะครับ ความสนุกสนานของพวกเขาก็เหมือนกับเราเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันเดาว่าเมื่อเธอมาเห็นคอมเมนต์ เธอจะคงคิดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น คนบราซิลมาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ของเธอมากมาย แล้วก็มีคนมาตอบกลับนะครับว่า ไม่ต้องสงสัย เพราะเธอเหมือนกับนักร้องชื่อดังอย่าง Joelma และพวกเราก็อยากให้เธอมาเล่นคอนเสิร์ตที่บราซิลด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ มีใครรู้บ้างว่าเพลงนี้หมายถึงอะไร ฉันฟังไม่ออก แต่รู้ว่ามันสนุกมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ พระเจ้า เธอคือ Joelma เมืองไทย เธอคนนี้ต้องแสดงคู่กับ Joelma แล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ เธอเต้นเก่งมากๆ ผมลองทำตามแล้ว แมววิ่งหนีไปอยู่ใต้โซฟาหมดเลย มุมมองต่อมาครับกล่าวว่า กรุณาแปลความหมายด้วย ฉันต้องการรู้ความหมายของเพลงนี้ เพลงที่ฉันรัก มุมมองต่อมานะครับ ท่านนี้ก็กล่าวว่า เพลงนี้สนุก และเธอก็เต้นได้ดีมากๆ ฉันคิดว่าฉันจะเปิดในงานแต่งของฉัน คอมเมนต์ต่อมาครับกล่าวว่า ฉันประทับใจมากๆ ที่ประเทศไทยคือความจริง และคู่ขนานกับบราซิล พวกเขาชอบสนุกสนานเหมือนกับเรา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์และข้อมูลที่แอดมินได้นำมาฝากทุกคนทุกท่านในคลิปนี้นะครับ สำหรับชาวบราซิลนะครับหากเข้ามาชมคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่า Olá ที่หมายถึงสวัสดีในภาษาของบราซิลนะครับ เอาละครับสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นแบบนี้ก็สามารถแสดงความ เอาละครับสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้โพสต์นี้ของลำไยนะครับและคอมเมนต์ของชาวบราซิลก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ได้ใต้คลิปนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ